อ้าวกินอะไรมาน่ะ
เออกาแฟเลยพอ
โอ้แล้วที่บ้านซื้อมาทำไมไม่กิน
อันนี้มันร้อยอ่ะ
รอยให้อ้วนนี่
เอ้ยไม่อ้วนหรอกกินนิดเดียว
อ้วนอ้วน มันมีนมมีอะไรหลายอย่างอะ
โอ้ยนานๆที่
น้ำตาล นานๆทีได้บ่อยอันนี้ซื้อว่าไปกองให้กินเดี๋ยวเนี่ย
อะไรหลาวนี่กองอย่างกับโบราณ
นี่แหละ
มันดีแบบนี้
มันมีทั่วเรื่องมีB12อะไรบำรุงร่างกายไอ้นี่นี่ทำให้อ้วน
อ๋อ แล้วนี่มันจ่งเย็นได้เหรอ
ได้
แล้วมันดีว่าแบบนี้เพื่อพอ
ดีว่า
มันเพื่อล่ะ
กำลังดี
อืม
ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แบบพอให้ทุกวันไหมนะ
อ๋อว่าเลี้ยวใจกรีดยางให้ทุกวัน
กรีดยางทุกคืนทุกคืน
อืม
คืนสองคืนสองนี่สองเท่าไรอ่ะ
20 บาท
อ่าน แล้วนี่เท่าไรต้องคิดว่ามันประหยัดว่า
อืมได้ได้
มีคุณค่าว่า
โอเค
ตอนล่างเดือเลยอยากกินเลย ถ้ากินไม่มาก็ตาพอไม่ให้ละ
โอ้ยนั่นเนาะได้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  ได้
ต้องกินตัวนี้นะจำไว้นะ
ค่ะ
กินไว้จำไว้ว่าเราต้องกินตัวนี้ เพื่อบำรุงสุขภาพของเราเอง
โอเค โอเคโอเคงั้นไปจงเลยนะอ่ะขอเอาแก้วหนึ่งนะ
ไปชงมา แก้วหนึ่ง
โอเคโอเค
เดี๋ยวมากินกับมวดด้วยมวดตัวนี้
จ้ะ ค่ะ กาแฟทองอินคอฟฟี่โกนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ มีถั่งเช่า มีเห็ดหลินจือ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใส่ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ทานแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยกันนะคะ ทานกาแฟทั้งทีต้องทองอินคอฟฟี่โกค่ะ จบทีเดียว